สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำข้าวเหนียวมูนกินกับมะม่วงกันค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็เอาข้าวมาแช่น้ำค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เตรียมอุปกรณ์กะทินะคะ เอามาละลายน้ำตาลก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ความหวานแล้วแต่ชอบค่ะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ตั้งไฟให้มันอุ่นๆพอค่ะ ไม่ต้องเดือดนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็เอาข้าวที่นึ่งค่ะ มาใส่ภาชนะ แล้วก็เอาน้ำกะทิที่เคี่ยวแล้วมาใส่ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เพื่อให้น้ำกะทิซึมเข้าไปข้างในค่ะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เรามาทำน้ำราดกันเลยค่ะ เราจะใช้แป้งข้าวโพดค่ะ ผสมกับน้ำตาลไปเลยค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เอาออกไปเค็มๆนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ ใส่เกลือเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะ ขอให้มันเค็มๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เตรียมกะทิตั้งไฟค่ะ พออุ่นๆนะคะ คนแป้งเข้ากับพวกเครื่องปรุงค่ะ ค่ะ อันนี้คนข้าวอีกรอบนึงนะคะ จนกว่ามันจะซึมเข้าข้าวค่ะ งั้นเราก็มาทำตัวน้ำราดกันต่อเลยค่ะ แล้วก็นำแป้งมาผสมกัน แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้เข้ากันจนละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ อันนี้คือน้ำราดที่ได้ค่ะ เข้มข้นค่ะ ข้าวเหนียวมูนที่ได้ค่ะ กินกับมะม่วงค่ะ นี่เลยค่ะ